โอเคครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้วัตถุ มงคลของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ มานะครับสองรายการนะครับ หลวงพ่อทองศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ วันนี้นะครับได้รุ่น ทองคูณมานะครับอ่าอันนี้ มาดูกันนะครับว่า ได้ รายการอะไรมาบ้างนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นเนื้อ สาม เค นะครับ เนื้อ สาม เค อ่าส่วน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง มาดูนะครับ ความสวยงามของ ของเหรียญกันเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โหเนื้อ สาม เค นะครับเนี่ย หลวงพ่อทองนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยว แกะออกจากซีนให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับ นี่สวยงามครับผม เดี๋ยวหากล้องส่องให้ดูครับ อ่าเจอแล้ว ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ ความคมชัด ของโค้ด ของ บล็อกนะครับ หมายเลขอะไรเนี่ย สอง เก้าหกนะครับ สองเก้าหกโหครับดูครับ ดูความความสวยความงามของเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญหนาๆนะครับ ดูครับข้างหลังเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ ออกแบบได้สวยงามนะครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้อ สาม เค นะครับผม ดูนะครับ ความสวยงามของเหรียญเป็นยังไง ดูนะครับโอ้ สวยนะออกแบบได้สวยงามด้วย มาชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ โอ้โห เนื้อทองแดงก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ครับเหรียญหน้าหนา ด้านหลังเป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ อ่า สวยงามเลยทีเดียวครับ ต่อโคดคูณข้างหลังด้วยนะครับ นี่ ครับ ต่อโค้ดคูณครับโอ้โหดูครับ หน้าของหลวงพ่อคูณนะครับ ชัดเจนมากครับ ออกแบบเหรียญได้สวยงามครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหน้าครับ ดู ใบหน้าของหลวงพ่อทองครับ ดูแววตาของท่านนะครับ สวยงามครับออกแบบได้สวยครับแกะพิมพ์ก็สวยครับ โจมหาเฮงเป็น ทีมงานที่สุดยอดอยู่แล้วครับทีมงาน โจมหาเฮงนะครับจัดสร้างนะครับ ดูครับ นี่ครับเหรียญหน้าหนาเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ นี่ มันปูวิงวิงเลยครับนี่ ออกเป็นผิวรุ้งๆนะครับ แบบเหรียญก็สวยนะครับ ให้ชม สาม เค อีกที ครับ สาม เค นะครับสวยงามครับผม โค้ดคูณครับนี่โค้ดคูณ ดูใบหน้าหลวงพ่อคูณนะครับ สุดยอดครับสวยครับ หลวงพ่อทอง ดูใบหน้าหลวงพ่อทองครับแบบตาครับ ยอดครับเมตตามากๆครับ เลขโค้ดนะครับ ก่อนนะครับ นี่เป็นหงส์นะครับ โอ้สวยก่อนคู่หงส์ โอ้อันนี้หมายเลขอะไรเนาะ หมายเลข แปดสิบสอง นะครับ ก็ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทอง บ้านไร่นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Nadee Channel นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nadee Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ